สวัสดีครับ วันนี้พี่เตี๋ยนจะมาชวนคุยต่อนะในเรื่องของการตลาด ก็ก็คือการตลาดก็คือการขายนั่นแหละครับ เวลาเราขายของเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีกำไรนะครับ เพราะว่ามีบ่อยครั้งนะครับที่เราอาจจะเข้าใจผิดว่าเราขายได้เยอะๆเป็นสิ่งที่ดีแล้วเดี๋ยวกำไรจะตามมา คือกำไรนี่มันคือต่อหน่วยนะ ยอดขายเท่ากับต้นทุนบวกกำไร ต้นทุนถ้าเราคิดผิด แล้วกำไรที่เราบวกไปมันมีมากพอมันก็รอดนะ แต่ถ้าต้นทุนที่เราคิดผิดแล้วกำไรที่เราบวกไปเนี่ยมันมีมากไม่พอสุดท้ายขายไปจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะกำไรน้อยมาก หรือแทบจะเรียกว่าไม่ได้กำไรเลย ทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าเราสนใจแต่ยอดขายอย่างเดียวเนี่ยอันตรายมากนะครับ เคยได้ยินไหมขายดีจนเจ๊ง ถามว่าเป็นยังไง เพราะว่ายิ่งขายมากเท่าไหร่เนี่ยต้นทุนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วถ้ากำไรเราน้อยมากๆ หรือบางมากๆ หรือเราคำนวณกำไรผิด ถ้าเราขายหนึ่งชิ้นนะครับขาดทุนไป ศูนย์จุดห้า สตางค์โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เราขายไปล้านชิ้นเราขาดทุนไป ห้าแสนนะเขาถึงใช้คำว่ายิ่งขายมากยิ่งเจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสที่ยอดขาย ให้โฟกัสที่กำไร net profit นะครับ การขายของสมมติว่าถ้าเราขายของไปไปร้อยล้านแล้วกำไรแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์กับขายของ สามสิบ ล้านแต่กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์บางทีแบบหลังน่าจะดีกว่านะ เพราะเป้าหมายการทำธุรกิจคือ net profit ต้องเป็น positive เป็นบวกนะครับมันยอดขายที่เยอะๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไป เวลาเราดูก็อย่าโฟกัสที่ยอดขาย เพราะฉะนั้นเรื่องของสำคัญก็คือการตั้งราคา เขาถึงมีคำกล่าวว่า meeting need profitability ก็คือ เจอกับความต้องการของลูกค้าแต่ยังทำกำไรสำคัญนะครับ คิดต้นทุนให้ดีนะครับ คิดต้นทุนให้รอบคอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออธิบายวันหลังเพิ่มเติมคือเวลา marginal profit กับ marginal cost เนี่ยยิ่งขายมากเนี่ย marginal profit ที่เพิ่มขึ้นกับ marginal cost ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้า marginal cost เพิ่มเร็วมากกว่า marginal profit ในการขยายธุรกิจแล้วเนี่ยอันตรายกำลังจะตามมาระยะยาวนะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะกิน marginal profit โดย extra marginal cost แล้วจะเริ่มขาดทุนขึ้นถึงจุดหนึ่งหลังจากที่ขยายธุรกิจไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ หากสนใจอะไรก็ปรึกษาพี่เตี๋ยได้นะครับ ทางไลน์ทางส่วนตัวนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทั้งที่เป็นทางการ หรือทั้งที่เป็นส่วนตัว มีทั้งที่คิดเงินและไม่คิดเงินนะครับ ก็ปรึกษากันได้นะครับ ลองทักไลน์กันมา ถ้าหากจะให้มีการแชร์ไอเดียอะไรกันนะ ขอบคุณครับ